หมากินบักหุ่งครับพี่น้อง หมาจั่งใดจั่งมักกินบักหุ่งดิบ นี่ท่ากินเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ กินบักหุ่งดิบเลยพี่น้องเอ้ย กินเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ กินบักหุ่งดิบ บ่เปลืองขนม บ่เปลืองหัวอาหารดอก เบิ่งพุ้น ทางพุ้นก็ได้ อันนี้ก็กินคือกัน อันนี้กำลังกิน พุ้นคาบอยู่พุ้นนะ กำลังคาบ ลำเพลินคือบ่ไปกินของอ้าย หึ ของอ้ายเด้ ของอ้ายอยู่ไสลำเพลิน ของอ้ายเบิดแล้วบ่ หึ ของอ้ายเบิดแล้วติ พิงพิน <laughs> กำลังกิน กำลังกิน <laughs> หมากินบักหุ่งครับพี่น้อง หมากินบักหุ่ง หมากินบักหุ่ง ไปนั่งกินนะครับ ผมตบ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 อยู่ ตัวนี้มันกินเก่ง นี่ นอนกินกับหม่องเลยล่ะเนี่ยตัวนี้ มักหลายตัวนี้ กินอย่างอร็ดอร่อย นี่ เอาอันนี้ เอาอันนี้เบิ่งพุ้น ปาดให้ เอาตัวนี้มาหยาดได้บ่นี่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่บัดนี้ อิ่มแล้วบ่บัดนี้ พุ้น ตัวนั้นไปกินต่อบัดนี้
กินละอิ่มแล้ว กินก็อิ่มแล้วเนาะ
ลำเพลินมากินต่อบัดนี้ ลำเพลิน ลำเพลินกินต่อ เฮ้ย ลูกไผนี่ หึ ลูกหมาเต้นนี่ หึ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดึง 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 หมาอ้วน หึ เพียงพินเด้นี่ อีเพียงพิน หมาอ้วน ดึง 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 มันข้ามมาทางนี้แล้ว หมากินหุ่งพุ้นนะ ไปแม่พุ้น ไปกินนำเขาพุ้น ไปแม่เร็วๆ ไป หยาดเอาเลย หยาดเอา หยาดเอาเร็วๆ หยาดเอาแม่เร็วๆ หยาดเอา เอ้ย นี่มันหยังนี่ มันหยังอันนี้ มันหยังอันนี้ หมา หมา ดึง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  ดึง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  คันแข้วมัน จีจี้ จีจี้อิ่มแล้ว จีจี้อิ่มแล้ว จีจี้ นั่นจีจี้ จีจี้อิ่มแล้ว มานอนตักพ่อแล้ว เอา หมุนขึ้นมา หมุนขึ้นมา อุ้ย หมุนขึ้นมาหยังจีจี้เอ้ย พุ่น พุ่น แพงอยู่ดอก อยู่ไสก็แพงคือเก่านั่นน่ะ แพง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดึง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  เป็นตาอยากหัวพี่น้อง พอได้หัวนำหมานี่แหละ อยู่บ้านก็ได้ เฮ้ย จีจี้ ให้คนสวย คนสวย หึ คนสวย พุ่น สองตัวนะ เบิ่งตีนแม่เด้นี่ <laughs> กินเบียร์อยู่พุ่น
เมื่อย
โอเคครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ